ไม่
ขี่คอใครเนี่ยเฮ้ย
auto skill อะขอโทษ เรือ
ได้
ตัวเล็กมากเลย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เหี้ย น่าสงสารเลยเยอะ
เฮ้ยมาพาเพื่อนมา
เรียบร้อยลงไปแดดิน
โอ้ยโค้ก1-2ครับน้อง
ว่าเราเวทจะไม่ได้ว่ะน้องเชอรีนไปเถอะ
ดูพี่ไหว
นี่อ่ะดู บนเราจะแตกแล้วเนี่ย
ๆเลย
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
อีกแล้วเหรอเดินข้าง
สี่นะ
ด้วยฟาร์มไง เอ๊ะ
เรียนแล้วเนี่ย
ขอฟิกฟิก
นึกว่าจะขี่คอมา
วัว
ขี่คอใครเนี่ยเฮ้ย
auto skill อะขอโทษ
กูก็นึกว่าขี่คอกูโดดใส่ยอนเลย เพื่อน
auto
กูเอ้าเพื่อนหายไปไหน
ขึ้นมา กระโดดขี่คอกูมากูขนลุกเลยเมื่อกี้
แล้วกูโดดเข้ามาละ3-1แน่ๆอะเมื่อกี้ไฟเฮียอายะกูไปไหนอะ โอเค แล้วผมเล่นสายแรงด้วยแค่นั้นจะปั่นในเยี่ยวหลุดเลย เฮ้ยไฟเตอร์มา
Life is a battle.
ความ
พี่หนูเรียนแล้ววายบูมันได้นะพี่
งั้นลุยดิลุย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 
มามามา
ไปไป
โจ๊เหนียวแน่โจ๊เหนียวแน่แค่นั้นโจ๊เหนียวแน่
เฮ้ยไอ
ไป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 
คิวเรนวอล์ก
เจ๊ใครวะเนี่ย
ไปไปไป
ตันให้หน่อยตันให้หน่อย ดึง
หมาแล้วมันเป็นหมาแล้ว
ไก่
ตัวอะไรกันแน่วะตกลงหมาหรือไก่หรือ
ไก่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 
ตัน
สามวิสามวิไม่จับสามวิไม่จับ
An ally has been defeated.
แล้วหนูมีก่อน
แตก
ฮัลโหล
โป๊ะ
An ally has been defeated.
เมื่อกี้ผิดพอดี ไม่ใช่ว่ะเจม
เรียนดิ
ใช่ใช่เจ๊สบาย
ตีแล้ว
บูมันได้เอ้ยหนูไม่มีแล้วนะ
อยากเลี้ยงใช่ไหมเลี้ยงไปนะเด็กขี้อ่ะ
ตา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 บินมานี่เลี้ยวขวาเลยนะ
เฮีย
ถ้า skill แรกโดนมองเห็นนะ
มองเห็นมองเห็น
ต้อง skill แรกให้โดนมังกรหน่อยมังกรหน่อยหือหก
60คูณเนี่ยคือประวัติอะ
นี่ข้างล่างยังไงนะ
มันดิ
เอาปะล่ะ
จับแม่ง
An enemy has been defeated.
ปั่นปั่นไม่ทันออกด้วยนะเมื่อกี้
เล่นการเลยเอาดิ
เตอร์ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยแบงค์
หนูมีอันที่
แบงค์มาดิแบงค์
จับไม่มีจับมาดิมาดิมาดิ
แม่แรงสัตว์เลยอะ
มาอยู่มาอยู่มีอะไรปูอะไรปู
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ผิดเลนเปล่าผิดเลนเปล่า
พี่มาตามพี่มาไป
จะลงล่าง
ใครเนี่ยใส่หมดอะผมเป็นใคร
skill ultimate
เจ็บเจ็บ
ยังไม่พร้อม
ได้ได้ได้เอาได้เอามาดิ
เฮ้ย
อยู่ไปอยู่
หนูกดวิ
โอเค
An ally has been defeated.
มันเป็นหมา
อุ้ยไก่มันเป็นไก่แล้วมันเป็นไก่แล้ว
เออรู้แล้วเจ๊มันเยอะชิบหายเลย
ได้พี่
ตันให้หน่อยได้ปะต้องฟิก
เหี้ยพลิกติดอีกแล้ว
เออไม่ตายได้ไงวะสตาร์
ไอ้เหี้ยเห็นกระตาเลย ติดไอ้เหี้ยนี่เล่นตลกคาฟูกันอยู่ปะเนี่ย
โอเค
โอเค
การตี
ไปสิครับ
ลงไปแดดิ้นลำพังเป็นอดีตก็จนอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะมาเจออะไรอย่างนี้เหี้ยตีไปเลยมาดิ
เจ๊ตัดด้วยโดนหน่อยตายเลยอ้าวอุ้ยไม่ถึง
แค่นั้นเจม
เจ๊เจ๊บูเดี๋ยวผมแก้แค้นให้แค่นั้นรอเลยจับตาเลย
หวัง
จับตาเลย จับตาเลยตรงเนี้ยจับตาเลยเออล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
An enemy has been defeated.
แล้ว ทีเลนไปไหน
มันโดดกลับไปเจ๊วิ่งกลับไป
อ๋อนี่มันลาย
ความล่างแล้ว
เอาเลยเอาเลย
Life is a battle.
เต็มเต็มแล้วว่ะความไปแล้ว
ว่าลิง
Your team has destroyed a tower.
เราได้โอมิอาร์ก่อนแป๊บนึงจะได้วิ่งไวหน่อยไปเยอะตีวิ่งตีวิ่งทั้งวันไปอยู่ข้างบน
ไม่ได้ไม่ได้
Ultimate.
ปล่อยล่างแล้วปล่อยล่างแตกแล้ว
เป็นหมาเป็นหมา
ตกลงเป็นหมาหรือเป็นไก่
Double kill.
ลงไปแดดิ้นกันให้มึง
ตัวเป็นหมา
โอ้
เอ้า
Triple kill.
ขึ้นมาเลยป้อม
Legendary.
solo queue แค่นั้นหาป้อมด้วยแต่ป้อมล่างแตกกูรู้แค่นั้นนะ
ปล่อยแตกปล่อยเฮ้ยไม่แตก
เฮ้ย
Destroyed a tower.
เฮ้ย
ไปแตกเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
รอเลยรอเลยรอเลยเหยื่อเหยื่อ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยืนทำอะไร
ไปแดดิ้น
Dominating.
ลงไป
ไอ้หนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วย
Fighting
ว่าไม่ใช่
ตาย
จากว่าเกมไม่ต้องกลัว จะมีเกาะให้เกมเสมอ
ไม่อยากทำเวฟว่ะ
ถ้าทำเว็บก็ไม่ได้เลยแล้วบอกแค่นั้น
รวยไปเท่านั้นเนี่ยรวยไปไม่ต้องเล่น
ทำแล้วมา
เออเอาดิเอาใส่ดิ
จับ
กล้าไลเตอร์เงินหนึ่งอะออฟเลนอะว่าไงอะ มาอยู่มาอยู่
บินไม่ได้เฮีย
หมา
ว่าโดนตายเรียบร้อย
เฮีย
อ้าวอยู่
มาแล้วอยู่ในมุมหนู
ไม่แต่ไลเตอร์กูเรียบร้อยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาคือเลยมาคือเลยมาคือเลยมา
ช่วยหนูช่วยหนูช่วยหนูที่ ช่วยหนูเอาไหวหนูเอาไหว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
ใจไม่ใจหว่า
ยังไม่พร้อม
ต้องไปใกล้หรือเปล่า
แม่งเอ้ยมันหงุดหงิดว่ะที่อยากออกแทงเข้าไปล้วงอะปวด damage กูโดนสองที skill ก็ตายแล้ว
Get away from me.
Dragon and Slayer have
พร้อมละ
ไปเลยออกขวานก็แรง
มันไม่สุดใจไงต้องอันนี้สุดใจเฮ้ย
Life is a battle.
เดี๋ยว เจ๊ไม่ใช่นะเฮ้ย โดน ตาย
หมา
โลเป็นดิ้น
Has been defeated.
ไหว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 ใส่สุดใส่สุดใส่สุด
ไม่ได้
เราเดินแบบไม่เกรงกลัวใครเลยอะ เฮ้ยตรงกลางป่ะใส่สุดตรงกลางมา
วิ่งนะ
Skill ultimate
มีฟิกป่ะ
ยังไม่พร้อม
ย้อน
ไม่มี
แต่เรียนติด
Those with brains
เฮ้ย
ว่าไปป้อมตีหนูอะป้อมตีหนูแป๊บนึง
เอาเลยพี่เข้าเลยได้ปะเข้าเลย
โอ้ไม่มีคีปอะดิโอ้ย
Legendary.
ใคร carry เนี่ยใครตีป้อมกูเนี่ยเฮียกูก็ยืนรอ
แยกได้อยู่แยกได้
ดูเลือดป้อมมันดีโอ้โหละเอ้ยวันนี้ใส่แม่งเลย
อันตีเข้าไปเลย
จับแม่ง
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยแล้วลง
Your team has destroyed a
เฮียเป็นแผนเจ๊ดูดิบอกให้ผมโดดใส่แล้วพอผมโดดใส่มันลงให้ผมไปคนเดียวเจ๊ว่าไงวะ เจ๊ถ้าตันโดนนะผมดึงหลังขามันหลุดนะเมื่อกี้
เข้าไปเลย
สู้เลยอ่ะ
อาวิอาวิอาวิ
Your team has
เอาดิเอายังไง
มีฟิกมีฟิก
เข้าไปเลยตีเข้าไปเลย
พร้อมพร้อม
Your team
อันนี้แกหลอกกูแกดูดิเจ๊ดูดิ
เมื่อกี้
หลอกให้ผมมันติดเข้าไปแล้วก็กด
เลยพี่เข้าไปเลยขอร้อง
An enemy
ให้หลอกโอเคโอเค
เร็วเร็วพี่จะได้
Your team has destroyed a tower.
โดนครับ ทีเลน ทีเลนตายเหรอ
ให้โอกาสไปก่อน
ไอ้ทีเลนมา
หลังแอนกันหมด
ให้โอกาสไปก่อนให้โอกาสคนเราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน
Triple
เนี่ยนะอเลเตอร์คือมันคืออะไร
แม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อเลเตอร์หลังเวอร์เมื่อกี้ไอ้ย่าน่าสงสารจัดเลย ใจจัดเลยอะ มาล่างมา ใส่สุดมาข้างล่าง
เฮ้ยบูมันขึ้น
คือผมไม่กลัวตัวอะไรผมกลัวไอ้นี่ตัวเดียวเลยอะไอ้นกอะมันบินผมแรงจัดเลยอะ เฮ้ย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 
นี่
เอาแน่ตรง
พี่อันตีไปข้างหลัง
โอ้โห
จับปะ
โอ้โห
จับปะ
อันตีไปเลยพี่
อันตีอยู่แล้วแหละถ้ามันสู้นะดูดิอุ้ย โอ้ยโอ้
เอา
อุ้ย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 
ยเจ็บเจ็บ
มัน
เฮ้ยไม่มีอันตีแป๊บนึง5 วิโอ้ยรอคลิปเว็บหน้า
ห้าวิห้าวิเองติ
ใส่สุดเว็บหน้าใส่สุดเว็บหน้าใส่สุด
กลางกลางกลางไม่มีคนเคลียร์นะ
เฮ้ยแต่ต้องเล่นล่างก่อนว่ะเจ๊
ได้ได้
ผมว่า
ไม่ไป
มา
มา
เคลียร์
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์พวกเราใส่สุดเดียวมาข้างล่าง
เคลียร์ เว็บนี้ก็ได้
เชื่อไหมเดี๋ยวกูว่ากูน่าผมน่าจะได้ตายละตอนนี้ละ
อันตีอันตี
อยากจะติดเรามันเคลียร์คลิปโคตรไวเลย
อันตีเลยพี่
โอ
โอ้โห
้ ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยนกมันบินมาหนึ่งต้องจับมันเลยวะจังหวะนกมันออกมา skill 1-2อะ
ได้
โดดเข้าไปกูโดนป้อมตีตายกูเชื่อไหมกูโดนป้อมตี3ที
จับเลย ไว้อะไรเอ่ย
เรียน
ดีกว่า
รอจับนกรอจับนก
An enemy has been
เฮียตายกันหมดแล้ว
ไปให้โอกาสก่อนให้โอกาสก่อนสามทาง
มาดิเฮียนก
ให้โอกาสสามทางสามทาง
ก่อน สามทางสามทางเห็นปะ
มาดิเฮียนกไอสัตว์
ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำร้ายมันเดี๋ยวมีคนกันป้อม
แม่งยอมเลย
โอ้
นี่
โหก็เลยไอ้นี่แหละต้องเหลือมันโหเราทำร้ายจิตใจมันเกินไปอะ
ว่าแป๊บนึงนะมึงโดน damage รับด้วย30%
ที่เหรียญทอง support ไอ้ เล่นหมี่แต่เหรียญทอง support